สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในช่วง สิบ เกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็จะแนะนำเกมมือถือใหม่ที่น่าเล่นประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็มีข่าวสารเกมมือถือใหม่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Azul Promilia สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลายเกมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านกราฟิกที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Genshin Impact หรือรูปแบบการเล่นที่ณตอนนี้เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก Palworld ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเกมที่หลายคนถกเถียงกันว่าตัวเกมได้แรงบันดาลใจหรือเอาข้อดีจากหลายเกมเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะโดยเกมนี้ภายในเกมนะครับผู้เล่นจะสามารถออกสำรวจผจญภัยต่อสู้กับบอสใน raid บอสอะไรแบบนี้นะมี life skill มากมายไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักตัดไม้ craft ของหรืออะไรแบบนี้นะนอกจากนี้ยังมีพวกระบบการบินต่างๆด้วยนะครับที่เราสามารถล่อนไปล่อนมาได้และที่สำคัญคือพลาดไปไม่ได้เลยก็คือระบบคู่หูหรือว่าระบบสัตว์เลี้ยงนะครับในเกมนี้มีสัตว์เลี้ยงแปลกๆให้เราจับมาเลี้ยงมากมายเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับใกล้จะเปิดให้บริการแล้ว Blue Exorcist เกมมือถือจากอนิเมะชื่อดัง Blue Exorcist หรือว่า Exorcist พันปีศาจนั่นเองคุณผู้ชมครับที่มาจากอนิเมะเนาะโดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้จะมาในแนวแอคชั่นนะครับขนตัวละครในอนิเมะมาแบบจัดเต็มแน่นอนโหมดการเล่นในเกมนี้ก็จะมีพวกเนื้อเรื่องเนี่ยครับ dungeon ฟาร์มทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของการฟาร์มในส่วนของตัวเงินต่างๆไว้อัปเกรดตัวละครและที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือระบบ summon ตัวละครใหม่ๆในการช่วยผู้เล่นเล่นนั่นเองนะครับผมโดยเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการปลายปีนี้นั่นเองนะครับสำหรับ Blue Exorcist นั่นเองใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดครับ Wuthering Waves เกมมือถือมาใหม่จากค่ายที่พัฒนาในส่วนของตัว Punishing Gray Raven นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบ Open World นะครับการเล่นแบบ Action อาร์ พี จี เลยนั่นเองนะผู้ชมครับโดยเกมนี้นะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงดูตัวอย่างเกม Punishing Gray Raven ที่เปิดให้บริการไปก็ได้นะครับภายในเกมก็จะมีการออกสำรวจมีระบบการหลบหลีกต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะมีในส่วนของตัวระบบโบยบินที่เราสามารถเกาะในส่วนของตัวนกบินไปมาได้นั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้คิดว่าน่าจะเด่นเหมือนในส่วนของตัว Punishing Gray Raven นะครับก็คือระบบคอมโบการต่อสู้ต่างๆที่มีให้เรากดคอมโบมากมายหรืออะไรแบบนี้นะที่เป็นจุดเด่นของทางค่ายเกมเขานั่นเองนะครับโดยเกมนี้นะครับเตรียมเปิดให้บริการปลายเดือนนี้นะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็รอติดตามกันได้เลย Ragnarok Battle of the Origin Heart เกมมือถือ Ragnarok ภาคใหม่ที่ออกแบบตัวกราฟิกเหมือนต้นฉบับ พี ซี แบบเป๊ะๆเลยสำหรับในภาคนี้ ส่วนรูปแบบการเล่นนะครับก็จะเป็น Open World เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนะครับที่มีระบบ auto นะครับในการเดิน quest ต่างๆนะครับข้อดีของเกมนี้เลยก็คือตัวเกมไม่มีระบบ Stamina ในการล็อกในส่วนของตัวการฟาร์มเลเวลนะครับนะตอนที่ test นะตอนนี้นะไม่รู้ว่าตอนที่ตัวเกมเปิดให้บริการจริงๆนะครับในส่วนของตัวระบบ Stamina จะกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะใครที่เป็นแฟนเกม Ragnarok นะครับอยากจะลอง test เกมนี้ก็ลองดูกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีแค่ เวอร์ชั่นของไต้หวันเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับก็เปิดทดสอบถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับใครสนใจไปลองดูกันได้ครับ Luna Saga เกมมือถือ Open World เอ็ม เอ็ม โอ อีกเกมหนึ่งจาก Luna Saga Online นั่นเองที่ทางค่ายเกมเขาพยายามปรับกราฟิกให้เหมือน พี ซี นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะอาชีพภายในเกมนะครับก็จะมีตั้งแต่นักรบนักเวทแล้วก็มือสังหารนะครับก็จะมีเผ่าให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เผ่าเอลฟ์หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกม Auto เอ็ม เอ็ม โอ อีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่คิดถึง Luna นะครับก็ลองดูเกมนี้ได้นะครับนะตอนนี้เขาพยายามปรับในส่วนของตัวกราฟิกอย่างที่บอกไปนะครับก็ลองดูกันนะสำหรับใครชอบ เอ็ม เอ็ม โอ กราฟิกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ Dumb Way to Survive เกมมือถือเอาชีวิตรอดแบบ Open World นั่นเองนะผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้ผู้เล่นจะได้บังคับตัวละครไส้กรอกสีฟ้านะขอเรียกว่าไส้กรอกแล้วกันโดยตัวเกมนี้นะครับจะมีในส่วนของตัว quest ภารกิจให้เราทำไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้การหาอาหารการ craft ของต่างๆนะครับที่ทางเกมเขาจะพยายามสอนเราเรื่อยๆนั่นเองโดยเกมนี้ก็จะมาพร้อมกราฟิกสีสันสุดแสนน่ารักสดใสหรืออะไรทำนองนี้นะเหมือนจริงๆเกมนี้นะครับมันจะมาจากการ์ตูนของต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้นะลองไปหานิดนึงนะครับเจอเป็นพวกแอนิเมชันอะไรแบบนี้ใครสนใจก็ลองดูกันได้นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการทั้ง Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสโตร์ประเทศไทยครับ Lost in Blue True สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดในภาคแรกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับในภาคที่สองนะครับไม่รู้ค่ายเกมเขาคิดอะไรอยู่นะทำการปรับในส่วนของรูปแบบการเล่นใหม่นะครับจะเป็นธีม Survival กับไดโนเสาร์นะครับบวกกับ อาร์ ที เอส หรือว่า Strategy นั่นเองท่านผู้ชมครับกึ่งๆกับพวก เอ็ม เอ็ม โอ เหมือนกันนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมผู้เล่นจะได้ทำการสร้างในส่วนของตัว shelter พัฒนาเมืองนะครับหาอาหารฟาร์มของต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะเพื่อทำการต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์ที่บุกเราหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมใครที่ต้องการเกมแนว อาร์ ที เอส หรือว่า Strategy นะครับเป็นธีมเอาชีวิตรอดจากพวกไดโนเสาร์ก็ลองดูเกมนี้ได้นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Greed Game สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale นั่นเองผสมกับในส่วนของตัวแนว Escape from Tarkov ก็คือผู้เล่นต้องลงไปใน map ทำการฟาร์มทรัพยากรต่อสู้กับ monster ต่อสู้กับผู้เล่นอื่น แล้วก็หนีออกจากตัว map ไปให้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับของที่อยู่ใน map นะครับเราสามารถเอาไปปล่อยในตลาดหรืออะไรแบบนี้ได้นะถ้าสมมุติว่าเราของกลับไปไม่ได้ของในตัวเราก็จะหล่นทั้งหมดเลยนั่นเองท่านผู้ชมนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ทดลองเล่นใน store ประเทศไทยนะสำหรับใครที่เบื่อการจับอาวุธปืนแล้วอยากมาจับดาบจับในส่วนของคาถาเวทก็ลองดูเกมนี้กันได้เลยตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเอง Loop Hero Mobile เกมดังจาก พี ซี ลงให้บริการในมือถือกันอีกแล้วสำหรับ Loop Hero นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นแบบเป็น loop เลยนะครับเหมือนชื่อเกมเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเราจะบังคับตัวละครไม่ได้นะครับตัวละครฮีโร่ของเรามันจะเดินเองนะเรามีหน้าที่ใช้ในส่วนของตัวการ์ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ์ดเวทนะครับเพิ่มในส่วนของตัวพลังโจมตีการ์ดเวทเพิ่มพลังป้องกันหรืออะไรแบบนี้นะความสนุกของเกมนี้เลยก็คือกลยุทธ์ในการใช้การ์ดในแต่ละด่านในแต่ละรอบนะครับเพราะทุกรอบที่ตัวละครเดินกลับมาเป็นวันใหม่นะครับพวก monster ต่างๆมันจะเริ่มเก่งขึ้นหรืออะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมใครที่เคยเล่นใน พี ซี แล้วอยากจะเล่นในมือถือก็ลองดูกันได้สำหรับ Loop Hero Mobile ครับ One Piece Project Fighter เกมมือถือจากอนิเมะ One Piece ลิขสิทธิ์แท้ที่พัฒนาโดยค่าย Tencent นั่นเองนะครับเป็นเกม One Piece ภาคใหม่ที่มาในรูปแบบการเล่นแบบ Action ทู ดี นะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงพัฒนาด้วย Unreal Engine นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้นะการเล่นของเกมนี้นะครับจะเป็นการเล่นแบบผจญภัยตามเนื้อเรื่องต่างๆนะครับตั้งแต่ลูฟี่ออกเรือนะครับสู้ในส่วนของตัวละครต่างๆที่เป็นระดับบอสไม่ว่าจะเป็นโซโลสู้กับมีฮอกตาเหี่ยวหรืออะไรแบบนี้นะสู้กับกองทัพเรือต่างๆอะไรประมาณนี้ระบบอื่นๆภายในเกมที่น่าสนใจก็จะมีการ summon ตัวละครการอัปเกรดตัวละครการลงในส่วนของตัว dungeon ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น gameplay ที่เอามาฝากท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือใหม่อัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ให้ท่านผู้ชมกันประมาณนี้สำหรับใครอยากจะให้ไปหาเกมอะไรมาอัปเดตนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ